สวัสดีครับท่านน้องทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Warframe และอยู่กับลุงแมวอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้นก็จะเป็นการรีวิวข้อมูล และแนะนำแนวทางในการ build mod สไตล์ลุงแมวของอาวุธปืนรอง ที่มี Tenno หลายๆคน ร่วมกันโหวตให้เป็นปืนที่น่าสนใจสำหรับผู้เล่นมือใหม่อีกกระบอกหนึ่งของเกมเลยนะครับ ซึ่งชื่อของอาวุธชิ้นนั้นนั่นก็คือ Sonicor หรือว่าปืนเหินฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าความสามารถจริงๆของปืนกระบอกนี้นั้นมีอะไรบ้าง ก็ตามลุงแมวไปรับชมข้อมูลพร้อมๆกันได้เลยครับ Sonicor เป็นอาวุธปืนรองที่มีค่าความเสียหายทางกายภาพหลักเป็น Impact มีความแม่นยำอยู่ที่ 100 หน่วย อัตราความไวในการโจมตี 1.25 นัดต่อวินาที ระยะการโจมตีอยู่ที่ 15 เมตร อัตราการโจมตีติด critical 0%สำหรับกระสุนหลัก และ 10%สำหรับแรงระเบิด ค่าความเสียหายจากการโจมตีติด critical 2 เท่า อัตราการสร้างสถานะผิดปกติ 0%สำหรับกระสุนหลัก และ 25%สำหรับแรงระเบิด ความจุกระสุน 15 นัดต่อ 1 แมกกาซีน อัตราความไวในการ reload กระสุน 3 วินาที มีรูปแบบการยิงแบบ semi-auto กระสุนมีการเคลื่อนที่แบบ projectile และเกิดเสียงดังขึ้นเวลายิง นอกจากนี้แล้ว สิ่งที่ทุกคนควรรู้ไว้เกี่ยวกับ Sonicor นั่นก็คือ 1. กระสุนของ Sonicor สามารถเดินทางไปได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 15 เมตร และจะเกิดการระเบิดขึ้น หากกระสุนได้เดินทางไปจนสุดระยะของมัน โดยจะสร้างความเสียหายจำนวนหนึ่งให้แก่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมี 5 เมตรรอบๆจุดศูนย์กลางของแรงระเบิด และทำให้ศัตรูได้รับสถานะ knockback 2. หากกระสุนของ Sonicor ไปกระทบกับเป้าหมายที่เป็นศัตรู กระสุนก็จะเกิดการระเบิดขึ้น และสร้างความเสียหายขึ้นในทันที 3. หากกระสุนของ Sonicor ไปกระทบกับพื้น หรือวัตถุแวดล้อมก่อนที่จะสิ้นสุดระยะสูงสุดของตัวมัน กระสุนก็จะเกิดการชิ่งกลับไปในทิศทางตรงกันข้ามแทน 4. เราสามารถที่จะเพิ่มระยะความไกลของลูกกระสุนได้ ด้วยการเพิ่ม Flight Speed จากความสามารถของ mod หรือ buff ต่างๆ ซึ่งเราสามารถที่จะหาซื้อ blueprint ของปืน Sonicor ได้จาก Market ในหมวดปืนรอง โดยใช้จำนวนทรัพยากร เครดิต และระยะเวลาในการสร้างตามภาพที่เห็นด้านข้างเลยครับ ซึ่งการจะสร้างอาวุธปืน Sonicor ได้นั้น Tenno ของเราจำเป็นที่จะต้องมี Mastery Rank ตั้งแต่ระดับ 2 ขึ้นไปซะก่อน และนี่ก็คือแนวทางในการจัด mod ของปืน Sonicor สไตล์ลุงแมวครับ โดยเริ่มจาก mod พื้นฐานหลัก 3 ใบอย่าง Hornet Strike Barrel Diffusion แล้วก็ Lethal Talent นะครับ เพื่อเพิ่มความเสียหายพื้นฐาน Multi Shot แล้วก็ Fire Rate ให้แก่ปืน ส่วนที่เหลืออีก 5 ช่องเนี่ยลุงแมวเลือกใส่เป็น mod เพิ่มพลังโจมตีธาตุทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีผสมปะปนกันไปทั้ง mod ธาตุ 90%แล้วก็ mod Dual Stat โดยลุงแมวจะจัด mod เอาไว้ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้จัดการกับศัตรูที่ต่างประเภทกันออกไป ตามนี้เลยครับ เริ่มจากรูปแบบ A Viral แล้วก็ Radiation นะครับ ก็จะมีการจัด mod ตามภาพที่เห็นเลยครับ สำหรับรูปแบบนี้ลุงแมวจะเอาไว้ใช้ลุยกับศัตรูทุกประเภทนะครับที่มีเลเวลไม่เกิน 60 เนื่องจากว่าเป็น build ที่สามารถยิงได้แรงที่สุด แล้วก็ยังมีสถานะ viral ที่จะช่วยลดค่าพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูลง 50%พ่วงมาด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรูปแบบ B นะครับ Corrosive บวกกับ Heat การจัด mod ก็ตามภาพที่เห็นเลยครับ สำหรับรูปแบบนี้เนี่ยลุงแมวก็จะเอาไว้ใช้ลุยกับศัตรูประเภท Grineer แล้วก็ Infested ที่มีเลเวลสูงๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้สถานะ Corrosive เพื่อละลายเกราะของศัตรูประเภท Grineer ที่มีค่า armor สูงๆลงได้ ส่วนพวก Infested เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่มีค่า armor ก็ตามนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะแพ้ทางธาตุ Corrosive กับ Heat อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นลุงแมวก็คงจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะ แล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครับ รูปแบบ C Gas บวกกับ Magnetic การจัด mod ก็ตามภาพที่เห็นเลยครับผม สำหรับรูปแบบนี้เนี่ยลุงแมวจะเอาไว้ใช้ลุยกับศัตรูประเภท Corpus ที่มีเลเวลสูงๆนะครับ เพราะว่าศัตรูประเภทนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะแพ้ทางทั้งสองธาตุนี้โดยตรง รวมไปถึงสถานะผิดปกติอย่าง Magnetic นะครับที่จะลดค่า shield สูงสุดของศัตรูลงเหลือเพียงแค่1ใน4เท่านั้น แล้วก็สถานะแก๊สที่จะสร้างความเสียหายต่อวินาทีแบบคลุมทะลุค่า shield นะครับเข้าไปยังค่าพลังชีวิตของศัตรูโดยตรงนั่นเองนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาลองใช้ปืน Sonicor ที่ Build แบบลุงแมว ทดสอบโจมตีใส่ศัตรูทั้ง 3 เผ่าที่เลเวล100 ดูกันบ้างนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงบ้าง โดยเริ่มจากเผ่า Grineer ตามมาด้วยเผ่า Corpus และเผ่า Infested ซึ่งจากประสบการณ์โดยตรงของลุงแมว หลังจากที่ได้ใช้งานปืน Sonicor มาเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนานพอสมควรแล้วเนี่ย ลุงแมวคิดว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่เหมาะสำหรับมือใหม่มาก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 เลยนะครับผม เนื่องจากว่าเป็นปืนที่มีพลังโจมตีค่อนข้างสูง ใช้งานง่าย โจมตีศัตรูได้เป็นกลุ่มใหญ่ สามารถ build mod ได้ง่ายนะครับ เพราะว่า mod ที่ลุงแมวใช้อยู่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น mod ทั่วๆไป ที่ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับผม นอกจากนี้ปืนกระบอกนี้เนี่ยก็ยังต้องการระดับ Mastery Rank ในการที่จะใช้งานเพียงแค่ระดับ 2 เท่านั้นเอง ซึ่งก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ ส่วนข้อเสียที่เห็นกันได้ชัดมากเลยอย่างแรกนั่นก็คือในเรื่องของระยะการยิงที่เรียกได้ว่าสั้นจุ๊จู่เลยครับผม แค่ 15 เมตรเอง ดังนั้นถ้าหากใครจะใช้ปืนนี้ในการจัดการกับศัตรูเนี่ย ก็อาจจะต้องเสี่ยงเอาตัวเองเข้าไปคุกในวงในนิดนึงนะครับผม ส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่พอสมควรเลยเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของอัตราความไวในการ reload ของกระสุนนะครับที่มันค่อนข้างจะนานมากเลย ทั้ง 3 วินาทีนะ คือถ้ากระสุนหมดทีนี่รับรองว่าได้กระโดดเย้งเย้งเย้งกันเป็นกบแน่นอนครับผม แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วลุงแมวก็ยังมองว่า Sonicor เนี่ยเป็นปืนดีๆอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่ควรค่าแก่การบิวมาใช้งานเสมอ โดยเฉพาะกับผู้เล่นมือใหม่ที่กำลังมองหาปืนดีๆสักกระบอกหนึ่งเอามาไว้ใช้ยาวๆด้วยแล้วเนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆเลยนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้ลุงแมวฟันธง และนี่ก็คือข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดเกี่ยวกับอาวุธปืนรอง Sonicor ที่ลุงแมวได้ทำการรวบรวมมาทำเป็นคลิปให้ Tenno ทุกๆท่านได้รับชมกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจ Tenno ทุกๆท่านกันนะครับ และสำหรับในตอนนี้ลุงแมวก็คงต้องขอตัวลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Tenno ทุกท่าน บาย